มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายอิสลามจัดเสวนาเรื่องสันติภาพกับความสูญเสียของผู้หญิงชายแดนใต้เนื่องในโอกาสวันสตรีสากลเพื่อสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นางแยะนาสแลมาชาวอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสผู้ร่วมเสวนาที่สามีเสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงรายวันเมื่อ7ปีก่อนเปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอและลูกอีก8คนไม่สามารถหาสิ่งใดมาชดเชยได้ขณะที่ความสูญเสียทำให้เธอตั้งใจทำงานเพื่อสังคมด้วยการรับฟังความทุกข์ยากของผู้หญิงในพื้นที่เพื่อเป็นตัวกลางในการติดต่อกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสีย
เรายังไงเราก็จะเรียกความต่อสู้เรียกมาคืนกับ ชาวบ้านที่แบบว่า ชาวบ้านไม่รู้ว่าเขามีสิทธิ์ของเขาไหมที่เขาจะเรียกร้องแต่เรา ความจริงเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ทำไป จนกระทั่ง วันนี้เราก็รู้สึกว่าผู้ชายเราก็ถ้าไม่เสียชีวิตก็ถูกจับอยู่ในเรือนจำที่อาจารย์สุริยาบอกว่าหลายพันคนและทีนี้เราเป็นแม่ที่เราโดนแบบว่าได้รับผลกระทบ เราก็คิดว่าคนอื่นที่แบบว่าลำบากกว่าเรา แล้วผู้หญิงคนเหล่านี้จะอยู่ยังไง
จากการทำงานเพื่อส่วนรวมมานานกว่า 8 ปีนะคะนางแยะนะจึงได้รับเลือกให้เป็นสตรีดีเด่นเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2555 ขณะที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.เคยสรุปรายงานผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2547 จนปัจจุบันนี้ว่าจนถึงเดือนกุมภาพันธ์มีการช่วยเหลือเยียวยาไปกว่า 14,000 รายแล้วโดยแบ่งเป็นผู้เสียชีวิต 3,440 ราย ทุพพลภาพ 323 ราย บาดเจ็บสาหัส 2,517 คน บาดเจ็บ 1,715 ราย บาดเจ็บเล็กน้อย 2,612 ราย และทรัพย์สินเสียหาย 3,573 ราย และจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นก็ส่งผลให้มีสตรีม่ายมากถึง 6,944 ราย และมีเด็กกำพร้านะคะกว่า 4,500 คน